เจ็บปวดคือบทเรียนชีวิตที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น บางครั้งชีวิตเหมือนจะไม่เป็นใจ ทำไมต้องเจอเรื่องที่เจ็บปวด ทำไมต้องผ่านวันที่มันหนักหนา แต่ลองคิดดู ทุกครั้งที่เราเจ็บ มันเหมือน DNA ที่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเราให้ดีขึ้น นี่แหละคือเส้นทางของการเติบโต ทุกความเจ็บปวดมันมีเหตุผล มันสอนให้เราเรียนรู้ อาจจะเป็นการเลิกกับคนที่เคยรัก หรือได้ยินข่าวร้ายที่ทำให้คุณต้องยิ้มทั้งน้ำตา แม้จะเป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่ในความมืดมีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้า บ่อยครั้งเรามักจะคิดว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ แต่มันไม่ได้แค่ทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ยังเปิดหูเปิดตาเราให้เห็นภูมิทัศน์ใหม่ๆในชีวิต การเปลี่ยนแปลงคือการเติบโต และการโตขึ้นก็ตรงไปตรงมาอยู่ที่การกล้าที่จะยืนหยัด แม้ในวันที่ล้มลง เราจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง เข้มแข็งและพร้อมที่จะเผชิญอนาคต มันสำคัญที่คุณต้องจดจำไว้ว่า ทุกความลำบากที่ผ่านเข้ามา จะทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าในวันข้างหน้า คุณไม่ใช่แค่รอดชีวิต คุณคือผู้รอดชีวิตที่เลือกจะเรียนรู้จากเจ็บปวด ช่วงเวลาที่เจ็บปวดไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นของการกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น มีใครเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้หรือเปล่า แบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ